สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับ ก็ตามที่สัญญากันไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาอัปเดต กับระยะทางวิ่ง 20,000 โล ว่าเราเจอปัญหาอะไรบ้าง แล้วก็ อุปกรณ์เพิ่มเติมที่เราซื้อตกแต่ง ซื้ออะไรบ้าง ที่มันมีประโยชน์นะครับ ผมซื้อหลายอย่างไม่มีประโยชน์ก็มี เดี๋ยวไปดูกันครับ เริ่มจากเช็คระยะ 20,000 โลก่อนนะครับ ก็ เช็คไปได้พักหนึ่งแล้วล่ะครับ ตอนนี้มันไมล์มันขึ้นมา 22,000 แล้ว พอจะเพิ่งจะมีเวลาทำคลิปนะครับ นี่นะครับ 22,222 โล ตัวเลขสวยมากเลย เข้าเช็ค 20,000 โลเจออะไรบ้าง ก็ ที่เจอนะครับ ก็มีเสียง คือถ้าส่วนตัวผมอะ ผมฟังว่ามันดัง วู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  มันดังเหมือนไม่ใช่เสียงยาง มันดังเหมือนเป็นเสียงลูกปืนอะ แต่ทีนี้รถมันไม่ได้มีอาการอะไรเลย นอกจากเสียงที่มันดัง ดังตั้งแต่ย่านความเร็วต่ำ ก็บอกทางศูนย์ไปนะครับ ทางศูนย์เขาก็ เช็คแล้วก็เขาก็ลงความเห็นว่าเป็นที่ยาง ก็ ยางก็ยางนะครับ ก็ <laughs> ยางก็ยางไม่เป็นไร ถ้า ยังไงมันก็ อยู่ในรับประกันอยู่แล้วนะครับ มันไม่น่ามีปัญหาอะไรอยู่แล้ว สมมุติถ้ามันเป็นลูกปืนล้อนะครับ มันก็ไม่หลุดมาหรอก มันก็เต็มที่ก็ดัง ดังแรงขึ้น แต่ตอนนี้คือมันยังดังเท่าเดิม นะครับ ผมก็เลยคิดว่าก็คงน่าจะเป็นเสียงยางอย่างที่ศูนย์เขาบอก แล้วก็เห็นเพื่อนๆหลายคนก็เป็นเหมือนกันนะครับ พวงมาลัย เจออะไรไหมณวันที่เช็ค 20,000 โลเนี่ยยังไม่เจอนะครับ แต่วันนี้วิ่งมาอีก 2,000 กว่าโลเนี่ย เริ่มรู้สึกแล้วครับ เริ่มรู้สึกว่า มันเริ่มขืนอะอาการมัน เหมือน Honda Civic แล้ว นิดนึง นิดนิดมันเริ่มออกอาการขืนขืน วิ่งแล้วดึงดึง ก็ ไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยว 30,000 โลดูอีกทีหนึ่ง ถ้า 30,000 โล อาการมันชัดเจน ก็ แจ้งศูนย์นะครับ แล้วเดี๋ยวดูว่าศูนย์ว่ายังไง อีก ปัญหาหนึ่งที่หลายคนเป็นแล้วผมก็เป็นนะครับ ก็คือเจ้าเบาะ แถวสองข้างหลังคนขับนี่เลยนะครับ ที่มันสั่นแก๊ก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  แจ้งศูนย์ไปแล้วตอน 20,000 นะครับ ศูนย์ก็แก้ไขให้ ตอนนี้มันดีขึ้นนะครับ แต่มันไม่หายขาด คือมันเสียงมันเบาลง เสียงมันน้อยลง แต่ถ้าวิ่งถนนขรุขระจริงๆอ่ะมันจะดังอยู่แก๊ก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 อยู่ ก็ แอบกวนใจนิดนึงนะครับ แต่ก็ บางทีเราเปิดเพลงดังอยู่แล้วนะครับ ผมเป็นคนเปิดเพลงเสียงดังอยู่แล้วก็ บางทีก็ไม่ได้ยินนะครับ แต่ถ้าไม่ได้เปิดเพลงดังอย่างไปกับ ครอบครัวอย่างเงี้ย เราไม่ได้เปิดเพลงอย่างเงี้ย ก็จะได้ยินแก๊ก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 นิดนึงก็ รำคาญใจอยู่หน่อย เดี๋ยวดูนะครับว่าถ้า 30,000 โลมันยัง ดังไม่หายดังมากกว่าเดิม ก็ อาจจะให้ศูนย์เขาแก้ไขให้อีกรอบนึง โดยรวมปัญหาที่เจอนะตอน 20,000 โลเนี่ย ก็ หลักๆมีเท่านี้เลยนะครับ มีห้องเครื่องข้างหน้านิดนึง เดี๋ยวผมพาไปดู นะครับ แต่มันไม่ใช่ปัญหามันเป็นเรื่อง ผมวิตกจริตซะมากกว่า นะครับ ของแต่ง อย่าเรียกว่าของแต่งของ accessory ที่ซื้อเพิ่มแล้วกันนะครับ เอาชิ้นแรกเลย อันนี้ นี่ อันนี้คืออะไร อันนี้คือ OBD OBD ตัวอ่านค่า OBD นะครับ มันก็จะมีจอ แล้วก็มีสายไปเสียบกับตัว OBD ที่อยู่ข้างล่าง มองไม่เห็นนะครับ มันอยู่ข้างใต้ แล้วก็เดินสายขึ้นมาข้างๆประตูเนี่ยขึ้นมา ผมติดทำไม เห็นตัวเลข 1,200 ไหมครับ บนขวานี่ ดับไปแล้ว ตัวเลขนี้คือรอบเครื่อง ซึ่งมาตรวัดปกติเราไม่มีรอบเครื่อง แล้วก็ตัวเลข 59 นี่คืออุณหภูมิน้ำ หม้อน้ำ ความร้อนนะครับ อุณหภูมิความร้อนหม้อน้ำมาตรวัดปกติมันไม่มี สิ่งที่ผมอยากได้ ผมอยากได้ 2 ตัวนี้แหละ นะครับ รอบเนี่ยอาจจะไม่ได้จำเป็น 100% นะครับ แต่อุณหภูมิหม้อน้ำน่ะคือผมเป็นคน จะเรียกว่าวิตกจริตเนาะเพราะว่ารถทุกคันมันมีอ่ะ แล้วเราเดินทางไกลอ่ะเราก็อยากเห็นมันว่า อุณหภูมิตอนนี้มันเป็นยังไงมันร้อนเกินไปไหมมันยังไงคือ เราก็เชื่อใจระบบรถนะครับว่ามันดีแหละแต่ว่า ความวิตกจริตของเรานะครับมันก็เลย อยากมีแล้ว ไอ้ตัวเนี้ย มันก็ไม่ได้แพงมากนะครับบอกได้หลายอย่างเลยผมไม่รู้ว่านี้อะไรอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็น อุณหภูมิน้ำมันเครื่องหรือเปล่า อันนี้คือ โวลต์แบตเตอรี่นะครับ อันนี้คือระดับ ไฟใน ไฟน่าจะเป็นแบต high volt มั้งถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวรู้สึกว่าถ้ามันลงมาถึง20เครื่องมันจะติด ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวลองดูก็ได้ เดี๋ยวรอดู20เครื่องติดไหม ไม่ติดอ่ะ <laughs> อ้าวติดแล้วนะครับ20ปุ๊บเครื่องมันติดแสดงว่าผมจำไม่ผิด ถามว่ามันช่วยอะไรมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยเพราะว่าหน้าจอเรามันก็มีอยู่แล้วนะครับหน้าจอตรงนี้มันก็มีอยู่แล้ว มันไม่ได้ช่วยอะไรหรอกนะครับก็อย่างที่บอกครับผมอยากได้แค่2ตัวหลักๆแค่นั้นเอง คือวัดรอบกับอุณหภูมิ หม้อน้ำ อันนี้นะครับ เห็นไหมเห็นใช่ไหม นี่ กันของตกข้างเบาะ อันนี้ก็ ในแอป มีเยอะแยะเลยนะครับราคาไม่แพงด้วยใช้ประโยชน์ได้จริง ดีมากเลยไม่มีของตกลงไปแล้ว วางโทรศัพท์ตรงนี้ก็ได้ด้วยบางทีคือเราบางทีอย่างที่บอกอะ แฟนผมเป็นคนขับแล้วผมเป็นคนนั่ง เล่นโทรศัพท์เสร็จปุ๊บเอาแฟนก็ชาร์จโทรศัพท์อยู่ตรงนี้ แล้วผมจะเอาโทรศัพท์ไปไว้ไหนอะ ผมก็ไปซื้ออันนี้มานะครับเป็นชั้นใส่ของเนี่ย มันก็วางโทรศัพท์อันนี้ได้เครื่องนึงแหละแต่ด้วยความที่โทรศัพท์มันใหญ่พอซ้อนกัน2เครื่องก็ไม่สะดวกนัก ก็วางตรงนี้เลยครับก็สะดวกดีนะ ใช้ประโยชน์ได้จริงอ่ะไม่แพงด้วย อีกชิ้นหนึ่งนะครับที่น่าจะมีประโยชน์ วันนี้ลมแรงนิดนึงนะครับ พายุเข้า นี่ครับ บันไดข้าง ดู อยากเข้าเฟรมอยากออกกล้องเนาะ แมวอ้วนส้มแมวส้มอ้วน บันไดข้างอันนี้เป็นเรียกอะไรเนาะ ทรงสปอร์ตใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดเพราะว่าข้างหน้ามัน เว้า หายไป นะครับเป็นทรงสปอร์ต มันเหยียบขึ้นได้จริงๆไหมเหยียบไม่ได้ครับนี่ ข้างหน้ามันเหยียบไม่ได้ขออภัยนะ เห็นปะมันได้แค่ครึ่งเท้าเองอ่ะมันเหยียบไม่ได้ นะครับ แต่ประโยชน์มันคืออะไร ประโยชน์มันคือตรงนี้ครับ เห็นขอบนี้ไหมครับ ดูไอ้ ตัวนี้มันสนใจอะไรเนี่ย ขอบตรงนี้ คือปกติแล้วเนี่ยเวลาวิ่ง ลุยน้ำลุยฝนมา ตรงนี้นะครับ ชายประตูชายรถตรงนี้ มันจะเลอะไปด้วยโคลนแล้วก็ทราย ทีนี้ เวลาล้างเนี่ยมันก็จะถูอย่างเงี้ย เป็นโคลนเป็นทรายเป็นรอยเต็มไปหมดเลย พอติดไอ้บันไดเนี่ยสังเกตว่าขอบมันสูงขึ้นมาเนี่ย สังเกตไหมครับว่า ผมก็เพิ่งวิ่งลุยฝนลุยทรายมา เห็นปะ ตรงนี้มันยังมีอยู่ คราบสกปรกคราบดินโคลนอย่างนี้ แต่ตรงนี้ไม่มี คือเหมือนมันมีอันเนี้ยช่วยบังเอาไว้ ให้มันไม่กระเด็นขึ้นมาถึงบนนี้ มันก็ มีประโยชน์นะครับมันก็ทำให้ คือผมเป็นคนล้างรถเองเนาะ ก็ล้างรถง่ายขึ้นนะครับ แต่ข้างหลังอ่ะ ข้างหลังเนี่ยมันเหยียบได้จริง นี่ครับ ข้างหลังมันเหยียบได้เต็มเท้าจริงๆเลย คือสำหรับผู้สูงอายุเนาะมันเหยียบขึ้นไปได้จริงๆ แล้วก็อย่างผมล้างรถเองเนี่ยมันเหยียบแล้วก็ เช็ดหลังคาได้ มันสะดวกดีนะครับนั่น ต้มอยากเหยียบบ้างเหรอ อันนี้ ถ้าติด อันนี้มันได้ประโยชน์สำหรับ คนข้างหลังนะครับ เฉพาะทรงนี้นะ แต่ถ้าเป็นทรงที่มันเป็นอะไร ทรงที่มันเต็มๆกับรถอะ มันก็ข้างหน้ามันก็เหยียบได้ด้วย แต่อันนี้ข้างหน้ามันเหยียบไม่ได้หรอกนะครับ ข้างหลังเหยียบได้จริง เห็นไหมว่ามันไม่เปื้อนขึ้นมา เห็นไหมครับ มันไม่เปื้อนขึ้นมาทั้งที่เนี่ย มันมีโคลนออกมา มาถึงข้างหน้ากันนะครับ สีส้มๆนั่นเห็นใช่ไหมครับ ก็อันนี้บอกไปคลิปที่แล้วนะครับคำโชคหน้า อันนี้ช่วยมากเลย เวลา ขับเร็วๆเนี่ยทำให้รถมัน รู้สึกเลยอะครับ ว่ามันโยนน้อยลงนิดนึงรู้สึกเลย แล้วก็ราคามันไม่ได้แพงมากนะครับ ก็แนะนำสำหรับ ใครที่ ยังเป็น ล้อเดิมยางเดิมนะครับ โช้คเดิมก็ ตัวนี้อาจจะช่วยคุณ เพิ่มในเรื่องของการทรงตัวให้มันดีขึ้นนิดนึง อันนี้ที่ผมพูดไปแล้วเมื่อกี้จำได้ไหมครับ คือผมเห็นอะ เอามือลูบไปเนี่ย ตามขอบตรงเนี้ยนะครับ เนี่ย มันเป็นคราบน้ำมันขึ้นมาแบบเนี้ย คือเราก็วิตกจริตเนาะ มันไม่ได้เป็นน้ำมันไหลลงมาเป็นทางหรอกว่าอันนั้นถ้ามันไหลลงมาเป็นทางอันนั้นอ่ะ มันไม่ไหวแล้วนะครับ แต่มันเป็นเหมือนคราบละอองน้ำมันอ่ะ ซึ่งผมไม่แน่ใจมันอาจจะเป็นเรื่องของ น้ำมันที่เขาใช้ตอนประกอบหรือเปล่า แล้วพอมันโดนความร้อนมันก็เลยมีละอองละอองออกมา ก็แจ้งเจ้าหน้าที่เขาไปนะครับ ก็ เจ้าหน้าที่เขาก็ฉีด น้ำยาขาวๆเพื่อเทส ก็เขาก็บอกว่าถ้าเกิดมันมี น้ำมันจริงเนี่ยอันนี้มันจะเป็นสีดำเลย ก็อันนี้วิ่งไป 2,000 โลก็ยังไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวผม มีโอกาสออกทริปวิ่งยาวๆ สัก 1,000-2,000 โลอีกรอบนึงเนี่ย เดี๋ยวลองดูว่าวิ่งต่อเนื่องยาวๆเนี่ย มันจะ มีอะไรไหมหรือไม่มี ก็ดีไปนะครับ ก็ภาวนาให้มันไม่มี ภาวนาว่าให้ว่าผมวิตกจริตไปเองนะครับ มาถึงข้างหลังกันมั่งนะครับ หลายคน เป็นเหมือนผม คือไอ้ไฟส่องสัมภาระด้านท้ายรถเนี่ย สองดวงเนี่ยมันไม่สว่างไม่พอ ก็นี่เลยครับ ทำแทม ดวงนี้ติดเพิ่มเข้าไป สว่างมาก สว่างแบบ ตรงนั้นเห็นหมดเลยมืดๆตรงนี้เห็นชัดเจนนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเห็นหมดเลย ก็ จำไม่ได้นะครับว่าซื้อใน AliExpress หรือว่าซื้อในแอปส้ม ผมไม่แน่ใจแล้วนะครับลองไป search กันดูแล้วกัน ปิดได้ด้วย <laughs> เปิดได้ด้วย ปิดได้ด้วยนะครับ ก็ติดไม่ยากเลยมันก็แค่ กดแก๊ปเข้าไปเลยแล้วก็มีสายไฟเดินนี่ครับเห็นไหม เดินลอดไปตาม เนี่ยขอบเนี่ย แล้วก็ไปพ่วงกับไอ้ตัวนี้ งัดตัวนี้ออกมา งัด ฝั่งนี้มั้ง ถ้าผมจะไม่ผิดสักฝั่งหนึ่งแหละค่อยๆงัดดูงัดไม่ยากครับ เอาพลาสติกงัดโป๊ะ แล้วก็จะมีปลั๊กพ่วง แล้วผมก็ใช้ลวดอ่ะ คือเดินอันนี้เข้าไปก่อน ดึงอันนี้ออกมา เดินเข้าไปแล้วก็เอาลวดเกี่ยวดึงเข้าไปไม่ต้องแกะแผงอะไรเลยครับ ง่ายมาก ก็สว่างด้วย อีกอย่างหนึ่ง อันนี้ ผมติดกับรถทุกคันนะครับแล้วก็คันนี้เป็นไฮบริดด้วยก็เลย คิดไว้ว่าคือถ้ามันไม่ได้ใช้กับรถเราจะดีมากเลย ก็ ไม่แน่นะครับสมมุติว่าเราเกิด ระหว่างทางเนี่ยเจอเพื่อนร่วมทางที่มีความจำเป็นต้องใช้ ก็เราก็จะ หลายๆอันเนาะถ้ามีหลายๆคันก็ช่วยกันได้ แล้วก็มันไม่แพงแล้วเดี๋ยวนี้นะครับ ไม่ได้หนักรถมากติดไว้อันก็ดี มี กล่อง ใส่สัมภาระ เล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็ สำหรับสายเครื่องเสียงนะครับ นี่แนะนำเลย ติดซับครับ จบกว่า ซับเดิมติดรถ อันนี้เป็น10 นิ้ว เป็น sub slim นะครับ sub slim อ่ะมันจะใช้ ปริมาตรตู้เล็ก ก็ ตรงนี้เอาจริงๆอ่ะเราไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วถูกไหม มันมีแค่โฟมใส่อะไรนะอุปกรณ์ สายยางแล้วก็มีช่อง ตรงนี้ของเดิมโฟมมันมีช่องเล็กๆใส่ของ ไม่มีประโยชน์อะไรเลยใส่ได้แค่สายพ่วงแบต ก็ ผมก็เลยถอดออกนะครับแล้วก็ ตีตู้ซับแต่ตู้ซับเนี่ยผมตีเองเนาะ แล้วถ้าใครไม่มี ความรู้ หรือไม่อยากเสี่ยงก็แนะนำร้านเครื่องเสียงครับช่วยได้ ติดแล้วดีขึ้นเยอะไหมดีขึ้นเยอะมากครับ ฟังแล้วมันแบบ มันเต็มอ่ะเพลงมันเต็มอ่ะ คือผมมันไม่ได้เป็นคนชอบเสียงแหลมเสียงกลางบาดหูมาก ก็เลยว่าคิดว่าเสียง แหลมกับกลางของลำโพง Bose เดิมๆมันเนี่ยมันพออยู่แล้ว แต่ว่าเบสมันไม่มี เบสมันน้อยแล้วก็ไม่หนัก พอติด10 นิ้วเข้าไปจบเลยครับมัน พอใจอ่ะพอใจเลยในงบประมาณที่ไม่แพงมากด้วย นะครับ ไอ้ถุงนี้ ไม่ต้องถามว่าผมได้แถมจากศูนย์ไหนมา มันเป็นถุงมาจาก Honda Jazz ตัวแรกนะครับ ใส่ สายพ่วงแบตมา ก็เลย เอามาใส่โชคพวกชุดซ่อมรถแล้วก็ใส่พ่วงแบต เอาไว้ใส่ไว้ในคันนี้ ไม่ต้องไปหาแถมนะครับไม่มีแล้วมั้งหรือยังมีอยู่ไม่แน่ใจ แต่คิดว่าไม่น่ามีนะครับ ดูสิแล้วก็ คุณไม่ได้เสียพื้นที่อะไรอ่ะ ใช่ปะ เรื่องสุดท้ายนะครับก็ เรื่องของอัตราสิ้นเปลืองนะครับ ผมขับมาแล้ว 22,222 เลขสวยมากเลย เติมน้ำมันไปทั้งหมด 1,639 ลิตรนะครับ อย่างที่บอกผมมีแอปพลิเคชันในการจดนะครับ อันนี้มาจาก ของจริงนะครับไม่ได้มาจาก ที่หน้าจอนะครับแต่ถามว่าใกล้เคียงกันไหมใกล้เคียงกันมากนะครับหารเฉลี่ยออกมาแล้วก็จะได้ที่ 13.47 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ อันนี้คือน้ำมันที่เติมทั้งหมด กับระยะทางที่วิ่งได้นะครับ ซึ่งหน้าจอก็จะออกมาประมาณนี้แหละครับ 13 13.5 13.6 เฉลี่ยอยู่ประมาณนี้ผมไม่เคยทำได้ ดีกว่านี้ <laughs> นะครับ เคยทำได้ดีกว่านี้ไหมเคยได้สูงสุดนะครับที่จากหน้าจอนะคือ17 ช่วงระยะเวลาที่เราวิ่ง ตรงๆนิ่งๆขับร้อยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันได้อยู่ แต่พอถึงเวลา ที่เราต้อง ใช้ความเร็วหรือว่าเร่งแซงหรือว่า กลับมาขับในเมืองคือในเมืองที่ผมอยู่กับรถมันไม่ได้ติดจ๋าขนาดนั้นนะครับ มันก็ติดไฟแดงแล้วก็วิ่งไปชะลอวิ่งไปติดไฟแดงมันไม่ได้ถึงขั้นจอดติดแช่แล้วก็ไหลไปทีละนิดทีละนิดแบบกรุงเทพนะครับ มันก็เลยได้อัตราเฉลี่ยอยู่ที่เท่านี้ ถามว่าก็ happy ไหมก็ happy นะครับ เราเป็นคนขับรถ เร็ว แล้วก็ขับรถโหดด้วยผมอย่างที่บอกผมขับ ออกมาปุ๊บผมก็คือเข้าบายพาสเลยผมก็ต้องเหยียบเร่งเลยอ่ะไม่งั้นก็ ฝั่งนู้นฝั่งขวาผมก็เร็วไอ้คันหลังก็จะออกก็เร็วเหมือนกันถ้าผมไม่เร่งหนีเขาก็ ไปกันไม่ได้นะครับ ก็ต้องเหยียบเร่งออกไปก็ถือว่า ปกตินะครับถือว่า กับ สไตล์ขับรถที่ผมขับ แล้วก็ ใช้ทุกวัน อัตราบริโภคขนาดนี้ก็ไม่ได้แย่นะครับ ถือว่า รับได้ ก็ คลิปนี้ก็ จบไปสั้นๆแบบนี้นะครับ มาอัปเดตกันอย่างนี้แล้วเดี๋ยว ผมจะออกทริป อีก ไปน่านอีกแล้วนะครับขึ้นเหนืออีกแล้ว ประมาณสักปลายเดือนสิงหา เดี๋ยวยังไงถ้ามีอะไร อัปเดตเพิ่มเติมก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มีแผนนะครับว่า สิ้นปีเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นล้อ 20 นิ้ว สำหรับคนที่ รู้สึกชอบ ความนุ่มนวลของ รถตอนนี้ด้วยอายุที่เยอะแล้วเนาะ เข้าใจรู้สึกว่ามันโยนไปนะครับรถมันยังโยนอยู่นิดนึง แต่มันนุ่มจริงๆกับโช้คชุดนี้ มันขับแล้วมันสบายอะนะครับ มันรู้สึกสบายเราอายุเยอะแล้ว ขับแบบนี้แล้วรู้สึกสบาย ก็ ใจก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนเป็นล้อ 20 นิ้วดู ให้ยางอ่ะแก้มมันเตี้ยลงนิดนึง แล้วผมจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งว่าล้อ 20 ยาง แก้มเตี้ยลงนิดนึงกับโช้คชุดเดิม เนี่ย มันดีขึ้นไหมนะครับ ก็ คาดการไว้ว่าเนี่ยรอใกล้ๆสิ้นปีหรืออาจจะสิ้นปีไปแล้วนะครับ ให้มันถึงสัก 30,000 โลก่อน เสียดายยางชุดนี้เหมือนกันนะครับ ก็ พอดีแหละ 30,000 ปกติแล้ว 40,000 เปลี่ยนแต่ 30,000 แล้วเปลี่ยนมันก็ยังดูไม่เสียดายสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวถึงตอนนั้นจะมาอัปเดตดูอีกทีหนึ่งสำหรับ คนที่อยากจะเปลี่ยน คือคนที่อยากจะเพิ่มสมรรถนะแล้วไม่อยากไปโหลดลงหรืออะไรอย่างเงี้ย อยากใช้โช้คชุดเดิมไม่อยากไปยุ่ง แล้วก็ยางจะหมดพอดี เพิ่มเงินอีกนิดนึงเปลี่ยนแม็กไปได้ความสวยขึ้น แล้วก็อาจจะได้สมรรถนะที่ดีขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าหนึ่งแหละแม็ก เดี๋ยวนี้มันเบากว่าเดิมเนาะ แม็กมันเบากว่า ยางติดรถเดิมทำให้ โหลดใต้สปริงที่เขาคุยกันอ่ะมันดีขึ้นจริงนะครับแล้วเดี๋ยวดูว่ามันดีขึ้นแค่ไหน ก็ถึงตอนนั้นนะครับผม มาอัปเดตให้ฟังอีกทีหนึ่ง นะครับ ก็วันนี้ ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ